เริ่ม สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกมที่ผมนะคะ part ที่ 1นะครับ คือเราดัดแปลงบ้านใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เก่าที่เราเคยสร้างมาก่อน ไม่ใช่เซิร์ฟตอนนั้นนะ ที่มันมีหลายทีใช่ไหม นี่แต่ก่อนเราสร้าง มันไกลอยู่นะมันไกล ตรงนี้แหละ ตรงเดี๋ยวตรงเขาเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วที่เก่า เร็วเร็วความเร็วเราเดี๋ยวมันจะหมดก่อน นี่เราสร้างตรงนี้ก่อนใช่ไหม เออเศร้าเนาะ แต่ ตอนตรงเนี้ยมันเกิดเนาะคนป่ามันเกิดเยอะใช่ไหม เออพอผมออกมาจากบ้านใช่ไหม พายุมันหยุด อะไรนะไม่ใช่ฝนตกพอมันฝนตกผมเดินเข้าไปมันฝนตกพอผมออกมามันไม่ตก คือผมงงไปว่าจะว่าผมนอนหน้าบ้านนู่น บ้านใหม่ไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมครับเราจะมารีวิวของกันนะครับ เดี๋ยวเราแอบมองนะครับ เออ เนี่ยมา เนี่ยนอนดีกว่า หน้าเขานอนคาพื้นละ เขานอนคาพื้นแล้วนะนะโม นอนคาพื้นดีกว่า พ่อเน่ง เออนะโมหันมาดูเขาสิ ง่วง <laughs> นะโมตกใจ มาตู้แรกตรงนี้มันคือ ว่างไว้นะครับใช่ไหมว่างไว้อันนี้ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช้ มาตู้แรกอันนี้คืออะไรนะโมมาสัมภาษณ์สิ เปิดดูก่อนนะโม บอกนะตู้แรกอันนี้คืออะไร ที่เขาอยู่ข้างหน้านี่ ใช่ครับ มาเปิดดูกันแล้วสนุก นี่อันแรกคืออะไรนะโม อันแรกนะไม่ใช่เปิดเข้าไปดู ในกล่องมันมีอาวุธใช่ไหมอันแรกเอาไว้ทำอะไร สอง อันที่สาม แป๊บนะ อันที่สี่ อันที่ห้า อันที่หก อันที่หก อันที่เจ็ด อันที่แปด อันที่เก้า นี่เก็บไว้เก็บไว้ ไอ้พวกนี้อันที่สองคือพืชใช่ไหมครับเองดูดิว่ามันเยอะมาก อย่าง โทรศัพท์พอเขา นะโมปะวันนี้เราจะพาไปลงเมืองใช่ไหม เดี๋ยวพี่ขุดดินไปด้วยเอง เรานี้ไปก่อนนะอันพังอะโอเคนะนี่เราไม่ปิดประตูบ้านก่อนเหรอเดี๋ยวมีหมาเข้า เอาหลุมอื่นไหมเอาหลุมอื่น มาเราจะ แยกกันใช่ไหมว่าใครจะเจออะไรใช่ไหมเราจะแยกกันตลอด ใช่ไหมเราแยกกันตลอด เดี๋ยวเราเอามารีวิวโอเคไหม แล้วทำไมเราไม่หยิบทอสมาวะ เฮ้ยยังไงก็มองเห็นอยู่ดีใช่ไหม มองเห็นไหมก็มองเห็นอยู่ดี ร้องวิ่งเลยของเองนะหมู อุ้ยมองไม่เห็นเลย เอ็งได้เตรียมที่ขุดดินยังเขาเตรียมละ เฮ้ยเจอแร่สีฟ้าแล้วหนึ่ง ขี้เกียจขุดนะประเด็นอะมันเยอะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปคราฟก่อนนะคะทุกคนที่ขุดพังอ้าวเขากดหยุด ทุกคนผมขอโทษ ผมกดหยุดไปตั้งแต่ผมจะเพิ่งจะไปคราฟอะไรนะที่ขุดหินแรกๆโอ้ยโอ้ยโน เขาขอโทษได้ไหมนะโม เออ ผมก็ฟังแล้ว มา มาเราปิดคลิปกัน เร็วๆเขารออยู่ มาเริ่ม มาครับสวัสดีวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะคะสวัสดีครับ ครับ